เห็นไหมครับผมเนี่ย เกศองค์พระเนี่ย จะเป็นตุ่มๆนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะปลายแหลมขึ้นไปเขาจึงเรียกว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เกศบัวตูมเนี่ย ความยาวของเกศนะครับ จะไม่ จรดซุ้มนะครับจะอยู่แค่นี้แหละครับอยู่แค่นี้คือสั้นนะครับสั้น พระสมเด็จ รุ่นนี้ เนื้อองค์พระนะครับ จะมีความสวยงามมากเลยนะครับคือเนื้อเนี่ย หนึบนุ่มและสวยงามมากนะครับ จุดสังเกตต่อมานะครับ ท่านจะมีหูนะครับมีหูสองข้างด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าฝั่งนี้มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวขยายเพื่อนดู นะครับมีนะครับเนี่ยนี่ไงเห็นไหมครับเนี่ยเห็นน้อยๆ เนี่ยเห็นน้อยๆครับ จุดต่อมานะครับ และจุดต่อมานะครับ เขาจะสังเกตบริเวณ ชายจีวรใต้รักแร้ขององค์พระท่านนะครับ จะเป็นเหมือนขององค์คุณศรีเนาะ คือมี จีวรตรงใต้รักแร้นะครับเนี่ยคือจุดสังเกตต่อมานะครับ มีชายจีวรที่ใต้รักแร้ของท่านเห็นชัดเจนนะครับ และจุดต่อมาที่เขาจะสังเกตนะครับ หัวเข่าองค์พระท่านบริเวณนี้นะครับจะมีรอยจิกนะครับมีรอยจิกเห็นไหมครับ เนี่ย วันนี้อาจจะพูดยาวนิดนึงครับ มีรอยจิกเหมือนกับเล็บจิกนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ จริงๆแล้วไม่สีดำแบบนี้หรอกครับเพราะว่าเป็นที่กล้องนะครับจริงๆแล้วไม่ดำเมี่ยมอย่างนี้หรอก <laughs> นะครับและต่อมานะครับ เส้นบริเวณตรงนี้ จะมีเส้น อาสนะนะครับ แล้วก็ลึกด้วยนะบริเวณช่องนี้ลึกนะครับลึกไม่ใช่ตื้นๆนะครับลึกเนี่ย ลึกนะครับลึก จะมีเส้นอาสนะ รางๆสองเส้นนะครับคือเส้นบน แล้วก็เส้นล่างนะครับ แล้วปลายเรือหงส์จะมีความคมชัดมากนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมองไกลๆ นี่เขาเรียกว่าสมเด็จ พิมพ์เกศประตูมนะครับ องค์นี้มีคนโทรมาหลายคนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงปลงใจว่าจะ นิมนต์ท่านหรือเปล่านะครับคือยังนะครับยัง เพราะว่าต้องเอามาเก็บไว้เอามาให้เพื่อนๆเรามารับชมกันนะครับมาดูกันนะครับ เนี่ยด้านข้างรอยตัดนะครับ แล้วก็มีดินสุมกงสุมกอเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่รอยตัดของพระองค์นี้นะครับเห็นไหม ด้านหลังจะเป็นกระดานนะครับเป็นกระดานจะขวางๆแบบนี้นะครับเนี่ยเนื้อสมเด็จก้อนสมเด็จก็ยังมีอยู่เห็นไหมครับเนี่ย นี่การยุบตัว นะครับ มาดูด้านข้างนะครับด้านหลังด้านหลังด้านล่างไม่ใช่ด้านข้างนะ มีหยกเห็นไหมครับเนี่ย จะมีหยกจีน เนี่ยเนื้อก้อนสมเด็จมีหยกจีนเป็นเบสิกนะครับพระองค์นี้เป็นเบสิกไม่ใช่ธรรมดานะครับเห็นไหมฮะ แม้ว่าด้านนี้จะโดนถู เนี่ยโดนถูเอา ไปใส่น้ำกินแต่ก็ไม่ได้ถูอะไรมากมายนะครับ ส่วนด้านนี้ยังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะครับ พระองค์นี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะ เขาบอกว่าวัดระฆังเนี่ย เส้นซุ้มจะใหญ่เห็นไหมใหญ่ ตรงนี้จะลึกนะครับพื้นนี่จะลึก ก็ลึกจริงๆเหรอครับเนี่ย ลึกมากเห็นไหม ลึกข้างในลึกกว่าข้างนอกนะครับ ข้างนอกจะตื้นข้างในจะลึกเห็นไหมถ้าใส่น้ำก็ อยู่ได้เลยนะครับเนี่ยถ้าตรงนี้ไม่แตกออกไปนะไม่บินออกไปเนี่ยใส่น้ำก็ ลอยลงแรงๆอยู่เลยนะครับ วันนี้เอา พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม เนื้อธรรมชาติมาให้เพื่อนๆรับชมกันธรรมดาเนื้อจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับวันนี้เอาปรับ แต่งกล้องให้เป็นธรรมชาตินะครับ ก็จะได้ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นพระที่มีความสวยงามและก็ เป็นธรรมชาตินะครับ วัดระฆังเกศบัวตูมองค์นี้ ได้มาจากสมุทรปราการนะครับได้มาเนื่องจากสมัยนั้นน่ะ ได้มายังไงเขาย้ายบ้านมั้งนะครับพระก็อยู่ในบ้านเก่าแก่บ้านหลังหนึ่ง พอดีเราไปเช่าก็เห็นติดอยู่นะครับแต่ไม่มีกรอบอะไรหรอกครับได้มาก็เอามา เก็บรักษาไว้จนทุกวันนี้แล้วก็มั่นใจว่าเป็นพระดีพระแท้นะครับจึงเก็บไว้ แล้วก็ ค้นที่ Google ก็เจอ พระองค์นี้เจอที่ Google นะครับ เจอที่รู้ว่าเป็น ใช่องค์นี้พิมพ์นี้เพราะอะไรเพราะเราดูตรงนี้ครับดูตรงจุดตรงนี้เขามีจุดตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ เส้นจีวรก็มีตรงนี้นะครับวงแขนจะมีลักษณะเป็นสวยงามเกศจะเป็นมนุษย์บัวตูมมี หูสองข้างนะครับและก็มีเส้นอาสนะ สองชั้นเนี่ย นะครับคือพอเราเห็นปุ๊บเอ้าเป็นพระเดียวกับพระของเรานี่หว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยเก็บองค์นี้ไว้จนทุกวันนี้นะครับ เอามาให้เพื่อนๆเรารับชมกันขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ